Stone Cold Steve Austin เคยเสียแชมป์เร็วที่สุดกี่วินาทีครับ คนที่ได้แชมป์ Set Up 24/7 แชมเปี้ยนเป็นคนที่ 2 คือใครฮะ Tajiri คว้าแชมป์มาได้ทั้งหมดรวมกี่สมัยครับ
ไม่น่าปากดีเลย
<laughs> รามุนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรฮะแนะนำตัวหน่อยฮะ
หนูเจนนี่ AKIRA-Kuro ค่ะ แล้วก็แชมเปี้ยน 24/7 ค่ะ
วันนี้รู้สึกไงบ้างฮะที่ได้มาถ่ายรายการ Hungry Game ฮะ
ตื่นเต้นแล้วก็หิวมาก ๆ เลยค่ะ
มั่นใจไหมฮะที่จะเอาชนะเกมในรายการของเรา
แน่นอนค่ะ หนูเกิดมาเพื่อเป็นแชมเปี้ยนอยู่แล้ว
น้องจะสามารถคว้าแชมป์ไปได้หรือว่าน้องจะต้องพ่ายแพ้ในศึกครั้งนี้นะฮะไปติดตามกันได้เลยครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hungry Games
โอ้เย่
นี่คือรายการเกมโชว์ที่มีความหิวเป็นเดิมพันและมีของรางวัลเป็นอาหารรสเลิศนะครับวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับเจนนี่ นะครับผม
แชมเปี้ยน 24/7
โอ้ยอวดอะไรนักหนา ที่มาที่ไปมาได้ยังไงครับไปชิงแชมป์นี้
คือเรื่องของเรื่องคือแบบตอนแรกเขาเปิด challenge ใช่ไหม24/7เนี่ยหนูอยากแข่งด้วย
ตอนนั้นเจ้าของแชมป์คือ
พี่สุชาติ แต่ตอนนี้แชมป์คนปัจจุบันคือหนูไม่ใช่พี่สุชาติแล้ว
ฮะ สำหรับร้านที่เราพาน้องเจนนี่มาในวันนี้นะฮะนั่นก็คือร้าน Hokkaido Soup คาเรและ Thonglor Yokocho ครับผม ต้องบอกก่อนนะฮะว่าร้าน Thonglor Yokocho แล้วก็ฮอกไกโดซุปคาเรเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ทองหล่อซอย 11 คือดั้งเดิมเนี่ยเคยอยู่ที่ทองหล่อซอย 18 นะฮะแล้วก็ช่องเราเนี่ยเคยถ่ายมาแล้วด้วยนะฮะถ้าใครจำกันได้ซุปคาเรเผ็ดคูณร้อยใครเนี่ยชื่นชอบอาหารแนวอิซากายะหรือว่าซุปคาเรนะฮะที่นี่ก็มีเปิดให้บริการกันด้วยนะครับผมบอกเลยครับว่ารสชาติอร่อยเยี่ยมยอดแน่นอนนะฮะวันนี้คำถามของเราเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับวงการมวยปล้ำแน่นอนเพราะว่าเกมนี้มีชื่อว่า
ว้าว
We are the champion my friend จึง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 
แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน
We are the champion ผู้เข้าแข่งขันจะต้องตอบคำถาม 5 ข้อเกี่ยวกับวงการมวยปล้ำทั้งในไทยและต่างประเทศจากนั้นจะต้องเลือกคำตอบที่ถูกต้องให้ได้ ตอบถูกเพิ่มท็อปปิ้งได้ 1 อย่างตอบผิดเพิ่มความเผ็ดถึง 5 ระดับต่อข้อและสิทธิ์ในการเพิ่มท็อปปิ้งอีก 1 อย่างจะเป็นของพิธีกรนั่นเอง เมื่อการแข่งขันจบลงผู้เข้าแข่งขันจะได้รับรางวัลปลอบใจจากทางร้านไปนั่นเองครับ มาที่คำถามข้อแรกกันนะฮะ จริง ๆ แล้วเนี่ย เข็มขัด 24/7 แชมเปี้ยนเนี่ยนะฮะ เริ่มต้นเดิมทีเนี่ย มาจากค่าย WWE มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งฮะ ที่โรแมนเรนแชมป์โลกคนปัจจุบันเนี่ยนะฮะ เคยได้ช่วยเหลืออาร์ทรูธเจ้าพ่อแชมป์ 24/7 จนทำให้อาร์ทรูธเนี่ยได้แชมป์ 24/7 สมัยหนึ่งขึ้นมาคำถามครับโรแมนเรนเคยช่วยเหลือให้อาร์ทรูธชนะใครจนได้แชมป์ 24/7 แชมเปี้ยนของค่าย WWE ฮะข้อ A ฮะจินเดอร์มาฮอลข้อ B ฮะเอไลอัสข้อ C ฮะเดรกมาเวลิกและบอกให้เลยว่าทั้ง 3 คนนี้เคยได้แชมป์ 24/7 ทั้งหมดเลย
ไม่น่าปากดีเลย <laughs> มีได้ยินชื่อแต่ไม่แน่ใจว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เอาคนที่หนูคุ้นที่สุดก็ได้
<laughs> ตอบถูกนี่คือคุณจะได้ท็อปปิ้งเพิ่มขึ้นมาเลยนะแต่ตอบผิดนี่คือบวก
ได้
5 ความเผ็ดไปก่อนเลยนะยืนยันคำตอบตอบว่า
เจนเดอร์มาเฮา
จินเดอร์มาฮาวยืนยันคำตอบนะฮะเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะฮะมา
เย่ เอาเลย
ดูกันดีกว่าว่า
เอาเลย
คำตอบนี้
เอาเลย
จะทำให้น้องถูกหรือไม่
เอาเลย
ครับน้อง และนี่คือคำตอบครับ แล้วก็ และ ผิดนะครับโอ้โห นะครับผม
เอา
คำตอบที่ต้องคืออะไรอัสนะครับผมโอ้โหนะฮะตอนนั้นเนี่ยก็คือหลังจบแมตช์ที่ชนะไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยโรแมนเรนเนี่ยทำการ
<laughs> ค่ะ
spear ใส่อะไรอัสสิ่งที่เกิดก็คือโรแมนเรนเนี่ยเรียกให้อาร์ทูธเนี่ยมาจับกดนะฮะแล้วก็ได้แชมป์ไปเพราะฉะนั้นข้อนี้แชมเปี้ยนตอบผิดนะครั
ค่ะ อ่า โอ้ไม
บ
่
เอาละครับผ่านไปข้อแรกนะครับผมตอบผิดไป1ข้อรับไปแล้วความเผ็ดระดับ5นะฮะหัวเราะแหะๆเลยคำถามข้อนี้เราจะถามเกี่ยวกับ
<laughs>
Set Up 24/7 Champion นะ
โอ้มาเลยมาเลย
คราวนี้ถามเรื่องใกล้ตัวคำถามถามว่าคนที่ได้แชมป์ Set Up 24/7 Champion เป็นคนที่ 2 คือใครฮะข้อ A ฮะ Terry Diesel ข้อ B ฮะกันโลโซข้อ C ครับมิกโฟลี
มิกโฟรีไม่มีพี่สุชาติหน่อยละฮะ
โอ้ยกว่าเขาจะมาโอ้ยอีกนานเลย
<laughs> ทำไมเหมือน sense ของความเป็นนักมวยปล้ำของหนูมันบอกว่าต้องมิกเฟอรี่
คิดว่าเป็นมิกโฟลี่อย่าลืมนะว่าเบอร์2นะ
ไม่เป็นไรหนูมั่นใจใน sense ความเป็นแชมเปี้ยนของหนู
ไอความเป็น sense ที่มั่นใจคราวที่แล้วผิดไปข้อหนึ่งแล้วนะฮะ
<laughs> เป็นแชมเปี้ยนต้องเด็ดเดี่ยว
โอ้โหเด็ดเดี่ยวใจแน่วแน่
ถูกต้อง
กินเผ็ด10แน่ๆ <laughs> ยืนยันคำตอบตอบว่า
มิกเฟอรี่
มิกโฟลี่
เอาเลย
ตอบข้อที่3นะครับตอบไปแล้วนะครับและนี่คือคำตอบครับ โอ้มั่นใจขนาดนี้และนี่คือคำตอบตอบแล้วแล้วก็
<laughs> มาเลย
ผิดนะครับโอ้โห
<laughs>
คำตอบที่ถูกต้องก็คือเทอร์รี่ดีเซลนะครับผม
โอ้ my god
มิกโฟลี่เนี่ยเป็นแชมป์คนแรกครับ
อ๋อ
และคนที่2เนี่ยคือเทอร์รี่ดีเซลส่วนคนที่3เนี่ยคือคุณกันโลโซนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบผิดนะครับรับไปอีกเป็นเลเวล10นะครับโอ้โห
<laughs>
และนี่ก็คือสีหน้าความมั่นใจของแชมป์ของเราที่ผ่านไป
<laughs>
2 ข้อตอนนี้เจอความเผ็ดเลเวล 10 ไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าข้อนี้จะเป็นยังไง
แย่แล้ว
ถ้าพูดถึงตำนานนักมวยปล้ำที่หลายๆคนรู้จัก Stone Cold Steve Austin รู้จักไหม
โอ้ รู้จักแต่เจนนี่รู้จักแต่เจนนี่ <laughs>
เคยมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ Stone Cold Steve Austin เคยเสียแชมป์แบบเร็วมากๆ คำถามครับ Stone Cold Steve Austin เคยเสียแชมป์เร็วที่สุดกี่วินาทีครับ ข้อ A ฮะ 15 วินาที ข้อ B ฮะ 35 วินาที และข้อ C ครับ 60 วินาที1 นาทีพอดีเลย
หนูว่าน่าจะ35นะ
เพราะอะไรฮะเพราะอะไรฮะ
ปกติแล้วหนูรู้สึกว่า15วิมันค่อนข้างจะไวมากในการที่แบบว่าจะ capture อะไรอย่างเงี้ยแบบเราต้องมีลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงใช่ใช่ใช่
แบบพวกท่าไม้ตายอย่างน้อยต้องมีใส่หน่อย
ใช่ใช่เพราะแบบอย่างตอนที่หนูไปออกอย่างเงี้ยหนูก็จะแบบเดินเฉิดฉายสักพักนึงให้รู้ว่าได้แชมป์ก่อนถ้า15มันไวไปถ้าเกิดสมมุติจะทำให้รู้สึกว่าเป็นแบบสั้นจริงๆอ่ะประมาณ35วิกำลังโอเค
ยืนยันคำตอบตอบว่า
35วินาที
ยืนยันคำตอบแล้วนะครับไม่เปลี่ยนแล้วนะฮะและนี่คือคำตอบครับแล้วก็
ยืนยัน
และ
และ
ไม่ใช่15วินาทีนะครับและนี่คือคำตอบครับแล้วก็
35 35
ถูกต้องนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ค่าย WCW ครับแชมป์เส้นนี้นะคือ WCW United States Heavyweight Champion ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยเขามีผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งที่มาชิงเข็มขัดกับเขาก็คือจิมดักแกนแล้วปรากฏว่าใช้เวลาเพียงแค่
อืมอืมอืม อืม
35 วินาทีเท่านั้นในการเอาชนะ
อืม
Stone Cold และก็ได้แชมป์ไปเท่ากับว่านี่คือการเสียแชมป์ที่เร็วที่สุดในชีวิตของ
ว้าว
Stone Cold นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบถูกรับท็อปปิ้งไปอีกหนึ่งอย่างนะครับ
อ่า
โอ้ โห
You can see
อันนี้ ความมั่นใจเริ่มมาตอนนี้ตอบผิดไป2ถูกไป1นะฮะแต่มาดูกันดีกว่าว่าจะได้ท็อปปิ้งเพิ่มหรือไม่นะฮะในข้อนี้นะครับผมหนึ่งในนักมวยปล้ำชั้นแนวหน้าในยุคปัจจุบันนั่นก็คือเซธฟริกกิ้งโรลินหรือที่เรารู้จักกันในนามเซธโรลินนั่นเอง
<laughs> ค่ะ อืม
โดยที่เซธโรลินนะฮะเคยมีโอกาสไปร่วมรายการรายการหนึ่งชื่อช่องว่า
อืม
Up Up Down Down ของซาเวียวูดและทีนี้เขามีการจัดทัวร์นาเมนต์ที่เอานักมวยปล้ำใน WWE เนี่ยมาแข่งกันแต่ความพิเศษของรายการนี้ก็คือนักมวยปล้ำแต่ละคนจะไม่ใช้ชื่อในวงการคำถามครับเซธโรลินใช้ชื่อเล่นในรายการ
อืม
Up Up Down Down ว่าอะไรครับข้อ A ฮะ Texas Steve ข้อ B ฮะ Tyler Black และข้อ C ครับ Mr. Freaking Guy
สมองตอนนี้บอกว่าไม่แล่นแล้ว
ไม่แล่นเลย
ไม่รู้อะไรเลย <laughs> ใช่
ไม่รู้อะไรเลยแบบ
ไม่มีครั้งอะไรในหัวเลยไม่รู้ไทเลอร์แบ็คทำไมมันคุ้นหูมันดูใหม่มากเลยทำไมนะไม่รู้ทำไม
ปวนเลย มันดูใหม่ มันดูเคยได้ยินใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้ว Texas Steve เงี้ยไม่เคยได้ยินเหรอ
อ๋อ
ไม่คิดว่ามันแบบเอ้ยอาจจะถูกใช้เป็นชื่อเล่นอะไรเงี้ย
เท็กซัสนึกถึงไก่เท็กซัสนึกถึงไก่ใช่
เฮ้ยมันไปทางนั้นได้ไงวะเนี่ย
<laughs> หนูเชื่อ sense ตัวเองอ่ะลุยเลยลุยเลย
อ่ะ ลุยเลยยืนยันคำตอบตอบว่า
ไทเลอร์แบ็ค
ไทเลอร์แบล็กและนี่คือคำตอบครับ แล้วก็ และ ผิดนะครับโอ้โห น่าสงสารชิบหายเลยคำตอบที่ถูกต้องคือเท็กซัสสตีฟนะฮะ
ทำไมอ่ะ
ส่วนไทเลอร์แบ็กที่บอกว่าคุ้นเนี่ยเคยเป็นชื่อเก่าที่เคยใช้ในวงการมวยปล้ำเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบผิดนะครับรับไปอีกเป็น15เลเวล
เอ้าเก่าเหรอ
ท่านผู้ชมฮะตั้งแต่เราทำรายการมาตลอดหลายๆเทปที่ผ่านมานะฮะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมได้เจอกับแขกรับเชิญที่มั่นใจได้ขนาดนี้ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคนที่มั่นใจแล้วผิดทั้งที่เราเนี่ยพยายามช่วยเขาแล้วนะเราพยายามใบ้สารพัดเลยแต่เขาก็ยังตอบด้วยความมั่นใจของเขาและนี่คือผลที่เขาได้รับครับตอนนี้เขาตอบผิดไปแล้ว3ข้อนะฮะ
เอางี้คำถามข้อสุดท้ายอ่ะถ้าหนูตอบถูกอ่ะต้องเพิ่มความเผ็ดให้พี่20นะ
งั้นเอางี้ถ้าเกิดว่าข้อนี้คุณตอบผิดคุณบวก20เหมือนกันไหมล่ะนิ่งเลย
เอาปะล่ะมาดิ
<laughs> แต่ถ้าข้อนี้คุณตอบถูกนอกจากผมจะโดน20ผมให้ท็อปปิ้งคุณเป็นท็อปปิ้ง5อย่างไปเลย
เอา
แต่ถ้าผิดเนี่ยวันนี้โดน35นะ <laughs> โอเคไหม
แชมเปี้ยนไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว
ไม่มีอะไรเสีย
ยาวว้า
ครับ อะไรวะเนี่ย คมคามเหลือเกิน อีกหนึ่งตำนานสำคัญของวงการนักมวยปล้ำของเอเชียนั่นก็คือ Tajiri นั่นเอง
หนูขึ้นเวทีเดียวกับเขาด้วยไม่อยากจะโม้หรอก
คำถามถามว่านับตั้งแต่ WCW จนมาถึง WWE เป็นต้นมานะฮะ Tajiri คว้าแชมป์มาได้ทั้งหมดรวมกี่สมัยครับข้อ A ฮะ6สมัยข้อ B ฮะ7สมัยและข้อ C ครับ8สมัย
เอาตรงหนูแค่เด็กที่ก๊อปเขาอะที่แบบพ่นน้ำลายให้เหมือนเขาอะไรเงี้ยหนูไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับเขาขนาดนั้น
อ๋อ 6 7หรือ8
หนูชอบเลข7เพราะว่า 24/7 หนูเลือกเลข 7เอาเลย7เลยไม่มีอะไรจะเสียแล้ว7เลยคือหนูว่ามันไม่ใช่แต่ว่าหนูชอบเลข7จังเลยอะหนูรักเซตอัพโปอะหนูรักเซตอัพโปอะ
ฮันแน่ อ๋อ ข้อนี้มีความเผ็ดถึง35เลเวลเป็นเดิมพันถ้าตอบถูกคุณจะได้ท็อปปิ้ง5อย่างไปเลยยืนยันคำตอบตอบว่า
หนูชอบเลข7เพราะว่าหนูเป็นแชมเปี้ยน 24/7 แต่หนูเลือกข้อ8
ตอบว่า 8 8สมัย
8 8
ยืนยันคำตอบและนี่คือคำตอบครับแล้วก็ และ
และ
ไม่ใช่6นะครับ
ว้าว
เพราะฉะนั้นเหลือแค่7กับ8เท่านั้นนะครับและนี่คือคำตอบครับแล้วก็ ผิดนะครับโอ้คำตอบที่ต้องคือ7สมัย7สมัยนะครับผม
หนูน่าจะรักเซตอัพโปมากกว่านี้ พี่ไม่น่าบิ้วเลยอ่ะหนูเลยเปลี่ยนข้อเลยอ่ะ
ล่ะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้ตอบผิดรับไปเลย35เลเวล เอาละครับท่านผู้ชมมาตอนนี้มาแล้วครับผมโอ้โห ในนี้นะฮะก็คือจะเป็นเมนูซุปคาเรที่สูตรมาจากฮอกไกโดเลย สามารถเลือกระดับความเผ็ดได้ตั้งแต่เลเวล1จนถึงเลเวล100พอดีว่ามีคนเดิมพันเยอะเป็นพิเศษ จริงๆมันจะจบที่เลเวล20 อยู่แล้วนะฮะ ของฝั่งผมเนี่ยนะฮะจะเป็นซุปคาเรเลเวล5และได้ท็อปปิ้ง4อย่างนะฮะก็จะมีเป็นน่องไก่นะฮะมะเขือม่วงพริกหวานและก็หอยนางรมเสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวนะฮะสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นข้าวสวยหรือว่าข้าวขมิ้นส่วนฝั่งของน้องเจนนี่นะฮะน้องได้เลือกเป็นปลาทอดนะฮะนี่เขาใจดีมากจริงๆปกติท็อปปิ้ง1อย่างเนี่ยได้แค่ชิ้นเดียว
โอ้
อันนี้ใจดีเพิ่มมาให้เป็น 2
พี่เขาน่าจะสงสารหนูแหละ
<laughs> ขออนุญาตรีวิวฝั่งผมก่อนให้ดูนะว่าเวลาเราสั่งท็อปปิ้งตัวที่เป็นน้องไก่ชิ้นขนาดไหนดูนะไทยแดง
ว้าว
หลุดเลยโอ้โหหลุดเลยแบบง่ายมากโอ้โหหอยนางรม ชิ้นใหญ่มากนะครับวิธีทานก็คือเอาตัวท็อปปิ้งมานะครับแล้วก็ราดซุปแบบนี้นะฮะแล้วก็บีบเลมอน หมูอร่อยมากคือความเข้มข้นของซุปเนี่ยมันจะมีความหอมเข้มแล้วก็ซดง่ายซดเหมือนน้ำซุปได้เลยแล้วก็ตัวไก่นุ่มมากติดหนังด้วยคือว่าหอมกำลังดีส่วนหอยนางรมนี่คือสดเหมือนกินทั้งฝั่งบกแล้วก็ฝั่งทะเลพร้อมกัน
ค่ะ กติกาเขาไม่ได้บอกใช่ไหมคะว่าแบ่งกันได้แบ่งกันได้ไม่ได้พูดว่าห้ามแบ่งนี่
เฮ้ยฉลาด ให้ลองชิมซุปก่อนว่าซุปเลเวล5เนี่ยถ้าตอบถูก4ข้อเนี่ยรสชาติซุปจะเป็นยังไง
โอ้หอมมาก
อ่ะ
ทำไมไม่ตอบถูก4ข้อนะ รสชาติของผู้แพ้
รสชาติของผู้แพ้อยู่นี่อยู่นี่ครับ
แบ่งหอยให้สักตัวได้ไหม
กินก่อนแล้วกัน นี่คือช้อนที่น้องเนี่ยใช้ความมั่นใจใช้เซนส์ตลอดเวลาที่ผ่านมา
มือสั่น เพื่อแฟนคลับที่รักของหนู เฮ้ยจิ้มจิ้ม
เฮ้ยจริงเปล่า ทำไมอึกอักอึกอัก
มันอร่อยซุปมันเข้มข้นเข้มข้นเหมือนความรักที่หนูมีต่อแฟนคลับทุกคนเลย
มันอร่อย อันแน่ ไม่ธรรมดา ที่ปากแดงนี่ไม่ใช่ลิปนะฮะน้ำมันในนี้นะฮะ เราระดับแชมเปี้ยนถ้าเราจะกินเนี่ยเราจะมากินแบบนิดๆจิ๊บจิ๊บจ้อยๆเนี่ยมันไม่สมแชมเปี้ยนระดับเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าแชมเปี้ยนอ่ะ
เอาเลย
มันต้องเย่ เฮ้สงสารหน้าผู้จัดการแล้ว โอ้โห
หนูขอโทษมาม่าหนูน่าจะเชื่อมาม่าหนูไม่น่าปากดีเลย
มีอะไรอยากฝากบอกกับทางแฟนคลับของเราไหมฮะ
หนูรักแฟนคลับทุกคนค่ะที่หนูทำขนาดนี้ก็เพื่อพวกคุณเลยนะคะดูไว้ซะหนูรักพี่ๆนะคะ
มันเป็นยังไง
อร่อยโหอร่อยจนน้ำตาไหลเลยแบบโหเข้มข้นเจ้มจนมากปลากรุบกรอบแกงซึมเข้าไปในเนื้อปลาเลย
ไหนบอกท่านผู้ชมหน่อยดิฮะชามนี้เป็นไงฮะ
โหอร่อยมากเลยค่ะ
สมมติว่ากล้องไม่ได้ถ่ายอยู่อยากพูดเลยฮะ
รายการนี้มันเลือดเย็นมากเลยรู้ตัวไหม
พอดีพี่ได้รับสารจากทางร้านวันนี้เขามีรางวัลพิเศษเป็นรางวัลปลอบใจให้กับหนูทำแล้วโดนใจร้านจะเป็นเมนูอะไร ไปรอติดตามได้เลยครับกับรางวัลปลอบใจครับผม
มา ไม่เผ็ดใช่ไหมคะ
ไม่รู้ฮะ
สุดยอดเลยหนูดีใจที่ได้มาออกรายการดีๆแบบนี้
โอ้โหสุดยอดเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอันนี้นะฮะเขาเรียกว่าซึคุเนะลูกชิ้นไก่บด้ปั้นเป็นก้อนแล้วก็เสียบไม้6ไม้เนี้ยทั้งหมดอ่ะ180
หนูเลย โอ
บาท
ว้าว
ส่วนอันนี้คือโอโคโนมิยากิหรือว่าพิซซ่าญี่ปุ่นตัวหมูนะฮะจะอยู่ที่200 บาทอันนี้จะเป็นรวมเสียบไม้คุชิยากิซึ่งอันนี้เป็นเซตรวม10ไม้อยู่ที่300 บาท
โอ
นอ้กจากตกอันละ30เองและก็สุดท้ายนี่คือ mango parfait จะอยู่ที่150 บาทเดี๋ยวเริ่มทานกันเลยดีกว่า สิ้นสุดเรียบร้อยกับการแข่งขันของเราในวันนี้นะครับผมรู้สึกยังไงบ้างที่มาร่วมรายการของเราในวันนี้
ใช่ โอ้จริงๆดีใจมากเลยที่แบบว่าเหมือนตอนที่พี่ส่งคลิปมาใช่ป่ะหนูก็แบบว้าวจะได้ถ่ายรายการกับคนดังด้วยตื่นเต้นมากเลยแต่รายการนี้เลือดเย็นมากเลยค่ะบอกเลย
โอ้โห แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าแสดงศักยภาพได้ดีโอ้โหแบบสู้
ใช่เพราะหนูมีแฟนคลับไง
มาช่วยพลังช่วยเยียวยาและไม่รู้เหมือนกันนะร้านนี้อาจจะเป็นแฟนคลับคุณก็ได้และนี่คือสิ่งตอบแทนของคุณ
อร่อยมากหนูชอบมากตอนแรกก็แบบเผ็ดเผ็ดซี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 ดพอเจอของขวัญปุ๊บแบบโอ้
เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะฮะอยากจะมีความสุขจากความอร่อยอร่อยแบบน้องเจนนี่นะฮะมากันได้นะครับที่ร้านนี้เลยครับ Hokkaido Curry Soup และ Thonglor Yokocho นะฮะทองหล่อซอย 11 ทั้ง2 ร้านนี่คืออยู่ในที่เดียวกันนะใครชอบสายอิซากายะซุปคาเรซุปแกงกะหรี่นะฮะร้านนี้คือตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนนะฮะบอกเลยราคาก็โอเคเลยนะราคาดีเลยเพราะฉะนั้นนะฮะอย่าลืมนะฮะมากันให้ได้นะครับและนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราครับเจนนี่
วู้ ค่ะ อืมใช่ใช่
AKIRAKURO สุดท้ายนี้นะฮะก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้กับช่อง RAMUNE ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราถ้าเกิดว่าใครนะฮะอยากให้เราเนี่ยไปถ่ายกับแขกรับเชิญคนไหนหรืออยากให้ไปร้านอะไรคอมเมนต์พิมพ์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับผมหรือถ้าร้านค้าไหนนะฮะอยากจะร่วม
ยอดเลย อืม อืม
support สนับสนุนเรานะฮะก็ติดต่อมาได้ที่ info.creativekim@gmail.com นะครับผมก็รอการสนับสนุนจากร้านและก็สปอนเซอร์จากพวกท่านอยู่นะครับฝากด้วยนะฮะ
ครับ ฝากด้วยครับ
อย่าลืมนะครับว่าทุกความหิวของคุณเดิมพันได้นะครับเพราะนี่คือรายการ
อังกี้เก
Hungry Game สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ม
โอเคครับวันนี้ในเมื่อน้องเจนนี่เนี่ยมาร่วมรายการกับพี่พี่ก็เลยจะให้โอกาสน้องเนี่ยให้ฝากช่องทางการติดตามของ
ค่ะ
Akira-Kuro นะว่าสามารถติดตามได้ช่องทางไหนบ้างเชิญเลย
ค่ะก็มีเว็บไซต์ AKIRAKUROOFFICIAL นะคะแล้วก็มี Facebook Akira-Kuro ค่ะ Instagram AKIRAKUROOFFICIAL แล้วก็ Twitter Akira-Kuro Idol ค่ะมีเพลงใหม่ด้วยคือ New Reality ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจใดๆของทุกคนด้วยนะคะ
ว้าวนะฮะฝากติดตามน้องด้วยนะฮะโอ้และที่สำคัญในเมื่อวันนี้น้องมาแล้วมีแชมป์มาทั้งทีพี่
เย้ อ๋อ
ขอช็อตนี้หน่อยช็อตแบบว่าชูแชมป์แบบเย่อะไรเงี้ยลองดูไหม
ได้ เป็นแชมเปี้ยนอยู่แล้ว
มาอันนี้เต็มที่เลยหนู
แน่มา ว้าว โอ๊ยโอ๊ย อะไรเนี่ย
ยอมเลย
อะไรเนี่ย
New Champion คิม RAMUNE Champ is here ไปแล้ว
อะไรอ่ะคือเขาหลอกหนูมาถ่ายรายการเหรออะไรอ่ะพี่คิม อะไรอ่ะแล้วกรรมการมาจากไหนอ่ะ